เออตาเหลือกบอกเลย สวัสดีครับทุกคน ผมปื้มและคุณกำลังอยู่ในรายการปื้มติดสัตว์ครับผมในแรกใน อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับสัตว์ที่เป็นสุดยอดของวิวัฒนาการ
มันสุดยอดขนาดไหนครับ
ยอดภูเขาเลยครับผม
<laughs> ต่อ
เขาว่ามันเป็นสัตว์ที่เคยเป็นผู้ถูกล่าและดูอ่อนแอในทะเลมหาสมุทรอันกว้างใหญ่
สิงโตหรือเปล่า
ตัวพ่องอยู่ในมหาสมุทร
อ๋อเหรอเออ
เหี้ยใช่แล้วครับมันเป็นสุดยอดของวิวัฒนาการตามที่ผมพูดจริงๆเพราะว่ามันมีความสามารถพิเศษก็คืออย่างที่หนึ่งเลยครับมันสามารถสร้างความร้อนได้สูงสุดเท่าดวงอาทิตย์ครับผมหรือมากกว่าดวงอาทิตย์ด้วยซ้ำ
กี่องศาครับ
ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียส
เยดโด
เออนั่นแหละและมันสามารถสร้างเสียงดังได้ถึง สองร้อยสิบแปด เดซิเบลครับคุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นสัตว์ชนิดไหนครับผม
กี่เดซิเบลนะ
สองร้อยสิบแปด เดซิเบล
มันประมาณไหน
ก็คิดว่าเครื่องบินเจ็ตน่ะดังประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเดซิเบลอะแต่นี่มันดังกว่าเครื่องบินเจ็ต
หูถึงขั้นระเบิดหัวระเบิด
หูแตกอะไรเดียวเพราะว่าหูคนเรามันก็รับแบบรับเสียงอ่ะได้มากสุดก็ประมาณ เก้าสิบ เดซิเบลประมาณนั้นไม่เกินนั้นเขาถึงมีก้ฎหมายไงรถรถต้องดังเอ้ท่อรถอ่ะต้องดังไม่เกิน
โอ
เก้าสิบ เดซิเบลไง
อ๋อต่อต่อเลย
เออใช่ไหม เออหน้าโง่เราไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไร
โอ้โทษครับ
เอออยู่โง่ๆต่อไปโอเคครับผมกลับไปที่เรื่องสัตว์ของเราในวันนี้ดีกว่าและคุณคิดว่าสัตว์ที่ผมกำลังจะพูดในวันนี้เป็นสัตว์ประเภทไหนกันครับ
มันมันมันตัวใหญ่ไหม
ไม่ครับมันตัวนิดเดียวจริงตัวแม่งเล็กๆประมาณสองเซนเท่านั้นเอง
โอ้ส่วนใหญ่เขาต้องคิดว่ามันเป็นช้าง
เออช้างช้างแม่งเสียงดังแต่ว่าเสียงดังไม่สู้ไอสัตว์ตัวเล็กตัวเนี้ย
อ๋อแล้วมันคืออะไรครับ
มันคือกุ้ง pistol shrimp ครับผมภาษาไทยเขาเรียกว่ากุ้งมือปืนครับผมมันเป็นแค่กุ้งโง่ๆตัวหนึ่งที่อยู่ในทะเลอันกว้างใหญ่นี่แหละครับอยู่ตามโขดโขดหินทั่วไปพบได้ทั่วไปแต่ว่าแค่คนเราไม่สังเกตเท่านั้นเองเขาอาจจะคิดว่าเป็นแค่กุ้งธรรมดาตัวหนึ่งที่เป็นชั้นล่างสุดของห่วงโซ่อาหารรอให้ปลามาไล่กินรอให้สัตว์อื่นมาไล่ล่าเพื่อเป็นเป็นอาหารแต่ไม่ใช่เลยครับมันมีความสามารถในการสร้างความร้อนจากกล้ามของมันเนี่ย มันจะมีกล้ามสองกล้ามเว้ยพูดก่อนกล้ามเล็กข้างหนึ่งเอาไว้ใช้ทั่วไปจิปาถะทั่วไปแล้วจะมีกล้ามใหญ่ไอ้กล้ามนี่แหละเป็นกล้ามที่สามารถสร้างความร้อนได้ถึง
อ่า
สี่พันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียสหรือมากกว่านั้นหรือเท่าดวงอาทิตย์เลยนะ
แล้ว อ่ะดวงอาทิตย์ขนาดนี้เลย
เออ ใช่
แล้วแล้วแบบนี้มันมันไม่เผาทะเลตายเหรอวะ
ไม่ครับเพราะว่าปฏิกิริยานี้จะเกิดในหนึ่ง millisecond เท่านั้น
เฮ้ย
มันเกิดขึ้นไวและจบเร็วมากถึงไม่ให้เกิดอันตรายกับสัตว์อื่นๆในท้องทะเลครับยกเว้นเหยื่อที่มันจะเล็งอยู่
แล้วไอ้กุ้งโง่ๆนี่มันมีอะไรอีกครับ
แล้วผลจากปฏิกิริยานั้นนะครับมันสามารถสร้างเสียงดังถึง สองร้อยสิบแปด เดซิเบลถ้าคุณคิดไม่ออกให้คิดถึงเครื่องบินเจ็ตครับเครื่องบินเจ็ตที่เราได้ยินกันที่เขาบินกันข้ามฟ้าได้ยินเสียงดังๆเนี่ย
อ๋อ
อันนั้นแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ เดซิเบลเท่านั้นเองนะ
เอาแล้วแล้วแล้วรถอีแตนบ้านเราล่ะกี่เดซิเบล
ช่างแม่งไม่รู้
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
เออประมาณนั้นครับผมไอ้กุ้งชนิดนี้นะครับมันถือว่าเป็นสุดยอดติดหนึ่งในสิบสัตว์ที่ทำเสียงดังได้มากที่สุดในโลกเป็นอันดับที่หนึ่งแต่ว่าตัวแค่สองเซนติเมตรเท่านั้นอ่าแล้วคุณรู้ไหมครับว่าปฏิกิริยานี้เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าปฏิกิริยา illuminescence ครับผม
Illuminescent
ใช่ครับ illuminescence
เหมือนหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือเปล่า
เหี้ยอะไรมึง
อ๋อโอเค
เงียบไปเลยนะหรือมึงจะมานั่งแทนกู
อ๋อกูขอโทษครับขอ
อะนั่งฟังโง่ๆไปมึงอ่ะ
ขอโทษครับ
เออไอสัตว์ไอปฏิกิริยา luminescence นะครับมันเกิดจากการเกิดฟองอากาศภายในของเหลวอย่างเฉียบพลันครับทำให้เกิดพลังงานในรูปแบบของความร้อนและเสียงแล้วแสงสว่างครับผม
อ๋อ
ซึ่งเกิดตอนที่มันใช้กล้ามมันเนี่ยหนีบอย่างรวดเร็วทำให้เกิดปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นครับผมทำให้เกิดเสียงดังแล้วเกิดความร้อนสูง
อ๋อ
แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้มันจะใช้ความสามารถนี้ก็ต่อเมื่อเวลาล่าอาหารแล้วก็เวลาป้องกันตัวเท่านั้นครับมันไม่เป็นสัตว์ที่ลุกลานคนอื่นก่อนมันเป็น
แล้วถ้าเกิดมันไปจี้ปลาฉลามอย่างเงี้ยมันจะเป็นไรไหม
มีอันตรายต่อมนุษย์หรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมคิดว่านะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้ถึงจะอยู่ในทะเลเดียวกันแต่ว่าปลาฉลามส่วนใหญ่ก็ล่าอยู่บนประมาณกลางน้ำอะครับเพราะว่าทะเลจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับก็เป็นใต้พื้นมหาสมุทรกลางน้ำแล้วก็ผิวน้ำครับปลาฉลามส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณกลางน้ำถึงผิวน้ำมันไม่น่าจะเจอกันได้ครับแต่ถ้าเจอก็ก็น่าจะเจ็บตัวอยู่เหมือนกันนะผมว่านะ
อ๋อแล้วกับคนล่ะครับ
กับคนก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้จะป้องกันตัวเท่านั้นอย่างที่ผมบอกไปแล้ว
อืมแล้วถ้าเกิดผมเผลอไปเดินเหยียบมันล่ะ
ก็ตายครับผมกุ้งอะตาย
อ้าวโอ้ไอสัตว์เอ้ย
มันจะมีเวลายิงไหมล่ะคิดดิมึงโง่วะเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้โทษครับมันก็แค่กุ้งโง่ๆ
เออ มึงโง่โง่กุ้งอีกไอ้สมองกุ้ง
โอเคโอเคมีอะไรต่อไหมครับลูกพี่
แต่ว่าถึงด้วยความสามารถของมันจะสุดยอดขนาดนี้สามารถป้องกันตัวได้ขนาดนี้แต่สายตามันแม่งโคตรจะแย่เลยครับผม
อืม
มันก็เลยต้องมีสัตว์คู่หูอย่างหนึ่งก็คือปลาบู่ครับปลาบู่ทะเลนี่แหละ
มาแล้วจับแยบลมหน้าบ้าน
ปลาบู่ทะเล
ใช่เพราะว่ามันจะใช้ปลาบู่ทะเลเพื่อพามันกลับบ้านครับถึงมันจะเก่งแค่ไหนป้องกันตัวเองได้แค่ไหนแต่ว่ามันก็ไม่สามารถกลับบ้านเองได้ครับคือมันต้องให้ปลาบู่ทะเลพามันกลับบ้านแล้วมันต้องจ่ายค่าตอบแทนปลาบู่เป็นการที่ต้องทำความสะอาดให้ปลาบู่ครับผมน่ารักเหี้ยๆเลยใช่ไหมครับ
โอ
ถึงมันจะ
้
ดูดีแค่ไหนแต่แม่งมันก็ต้องมีคนคอยช่วยเหลือครับผม
นี่มีคำคมอะไรสักนิดนึงไหมครับ
ไม่มีครับ
อ้าวไอ้เหี้ย
เอามาจากไหนบ้าปะเนี่ย
โอ้ โอ้
ไม่ใช่รายการรักๆใคร่ๆมึงบ้าปะ
โอ้เหรอ
กูให้ความรู้อยู่มึงจะมานั่งกับกูไหมเนี่ย
โอ้ โอ้โทษครับโทษครับ
อีเหี้ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์
มีมีมีอะไรจะต่อบอกท่านผู้ชมอีกไหมครับลูกพี่
ครับผม ผมอยากถามท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดคุณมีความสามารถเป็นเจ้ากุ้ง Pistol Shrimp เนี่ยครับคุณจะเอาไปทำอะไรครับผม ถ้าเกิดคุณคิดได้แล้วคุณเอามาแชร์ผมได้ครับผมในช่องคอมเมนต์เลยครับผม เพื่อแชร์ให้คนอื่นรู้แบบไหนก็ได้ครับผมผมอยากอ่านผมอยากทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นอีกครับ
อืมมี
หรือว่าคุณมีสัตว์ชนิดไหนที่อยากแนะนำผมสามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันครับผม
อืมฝากฝากกดไลค์หน่อยไหมลูกพี่
ฝากกดไลค์ครับผมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมแต่จะกดไลค์สองทีก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ้าวนั่นมันไม่ไลค์
เออ
<laughs> แต่ว่าฝากรายการอะไรหน่อยไหมลูกพี่
ไม่มีครับผมมีรายการเดียวโง่ๆนี่แหละครับ
อ๋อจบรายการ
ครับผมจบแล้ว ไอสัตว์โคยมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้อ่านต้นตีน
เอางี้เลยเหรอ
เออ